สวัสดีครับพี่น้องมื้อนี้กา ผมขับรถผ่านมาขายของครับผมก็มาเห็นงัวงามหลายโตครับประมาณสิบกว่าโตนี่ล่ะ อยู่คอกลุงเนาะเพราะว่าเพิ่นไปเลี้ยงบ่ได้เพราะว่าฝนตกน้ำท่วมลุงเนาะ
เออน้ำท่วม
น้ำมันท่วม <laughs> น้ำมันท่วมไปเลี้ยงบ่ได้ก็ได้ได้ได้โอกาสได้เห็นงัวงามก็ผมก็ได้สิถ่ายรีวิวให้พี่น้องเบิ่งว่างัวงามขนาดไหนครับผมเพิ่นก็เลี้ยงมาประมาณเลี้ยงมาประมาณยี่สิบปีแล้วเนาะลุงเนาะ
ประมาณสิบปีนี่แหละ
เพิ่นเลี้ยงมาประมาณสิบปีแล้วครับครับผมเพิ่นไปเลี้ยงงัวมาประมาณสิบปีแล้วครับอันนี้บ้านอยู่บ้านไหนลุง
บ้านชมกุม
บ้านชงกุมเนาะ ตำบลชงกุมอำเภอวัฒนานครจังหวัดสระแก้วเนาะพี่น้องอ่าเพิ่นจะรีวิวงัวให้เบิ่งเด้อว่างามขนาดใดครับผม โอ้งัวผมมีตัวงามเว้ย มาเบิ่งหลายครั้งเนาะแต่บ่เห็นจักเทื่อยังว่าผมไม่เห็นนี่ล่ะวะ เออ เอาพี่น้องไปเบิ่งงัวนำกันครับผมอยากจะรีวิว นี่ครับพี่น้อง รีวิวให้เบิ่งเนาะนี่คอกเพิ่นครับผม แต่บอกเลยว่าเพิ่นบ่ได้ขายดอกครับผม <laughs> เนาะตาเนาะบ่ได้ขายกันเนาะ
ไม่ได้ขายดอกเรียก
อ่าบ่ได้ขายดอกรีวิวพี่น้องเบิ่งซื้อครับพี่น้องเพิ่นอยากได้โอกาสหน้าจังมาหาตาเอาครับผม ตาซื้อตายังนี่
ตาโน
ตาหนูเนาะอยู่ชงกลุ่มเนาะ
เออตาโน
ตาหนูอยู่ชงกลุ่มครับพี่น้องอ่าผมรีวิวพี่น้องเบิ่งซื้อเพราะว่าเห็นงัวมันงามเห็นมันหลายโตนอยู่ทุ่งนาใหญ่นี่ครับผม ก็รีวิวพี่น้องเบิ่งแต่ว่าเพิ่นบ่ได้ขายดอกพี่น้องแต่ว่างัวเพิ่นก็มีแต่โตงามพุ่นพี่น้อง ครับผม นี่คอกงัวเพิ่นครับผมนี่ อันนี้หน้าหน้านี่ก็บ่ได้ไถหุดเนาะตาเนาะ
บ่
โอ้ น้ำบ่ได้โอ้น้ำกำลังเต็มตัวนี่ ครับผมพี่น้องงัวเพิ่น แม่ลูกก็มีหลายเนาะตาเนาะ
ที่จะแม่ลูกแล้วตัวมันของ
อ๋อมีแต่แม่ลูกพี่น้องเอ้ยคุณที่บอกมีแต่แม่ลูกครับผม นี่ตัวงามพี่น้อง อืมครับผมงัวเพิ่นมีตัวงามครับผม ทั้งผุนก็มีพี่น้องผุนเห็นบ่ผุนครับผมผุนบ่งามงาม ทั้งผุนก็สิเป็นแม่ลูกพี่น้องผุนลูกน้อยมัน ผุนลูกน้อยมันผุนบ่ ลูกน้อยมันผุน ผมบรรยากาศเนาะบรรยากาศบ้านๆเฮาเลยนี่ครับผมอันนี้เงื้องัวบ้านๆพี่น้องนี่ครับผม งัวบ้านบรรยากาศบ้านๆเลยครับผมพี่น้อง คือว่าแม่นี่ก็มีแต่แม่ใหญ่ๆครับผมแม่ใหญ่ๆก็มาตรฐานอยู่พี่น้องเอาไปเป็นแม่บอกก็ได้ครับผมนี่ นี่อีตัวแดงก็งามนี่ นี่แต่ผมมักอีตัวแดงอยู่แล้วนี่ตัวแดงมันงามดี นี่ครับผม ตัวแดงถ้าเลี้ยงดีๆนี่ก็จะอ้วนอ้วนก็งามเลยตัวแดงนี่ครับผมอืมอันก็แม่ลูกอ่อนคือกันพี่น้อง ผลมันก็ย่ามไปทั้งผลดอกพี่น้องผลบ่ย่ามไปทั้งผลนะครับผม งัวเพิ่นหลายครับผมงัวมันมีหลายตัวพุ่นนะ ย่างบรรยากาศครับผม ใส่สายไฟบ่นี่ตา
ไปแล้ว
ใส่ไฟดีเนาะ
สายไฟไม่ออกคนนี้
อ๋อเพิ่นใส่สายไฟเด้อพี่น้องเด้อเพิ่นใส่สายไฟเพราะว่าเพิ่นจะดักไว้ปกติเพิ่นจะปล่อยลงทุ่งแหละครับผมปกติน้ำมันท่วมทุ่งครับผมมันก็เลยเอามาไว้อยู่คอกเพิ่นเนาะนี่ เห็นนี่ครับผม เป็นเป็นเป็นผู้น่ะลูกมันนอนอยู่พุ่นพี่น้อง นี่ครับลูกมันนอนอยู่พุ่นเนาะ เห็นบ่ โอ้งัวมีตัวงามเลยพี่น้องเอ้ย อืมบรรยากาศบรรยากาศคร่าวๆอีตัวขาวพุ่นยังงามเนาะตาเนาะตัวขาวพุ่นเนาะตัวขาวก็มีลูกบ่ตาพุ่น
นั่นมันกำลังท้องตัวจะออกไวๆเนี่ยนะ
โอ้ขายให้ซาตาตัวนั้นน่ะ
มันจะออกแล้วออก
บ่
ไวๆนี่แหละวันสองวันนี่แหละ
อ๋อขายให้ซาตาจะได้กินแฮมัน
<laughs>
<laughs> เออตัวนั้นก็งามย่างเลยโอ้สมาร์ทดี
นี่แหละถ้าจะขายก็ขายหนูยามแรงหนู
น้ำแรงบ่
เออยามบุ้งปุ้ง
เห็นเขาว่าขายในน้ำฝนในตัวเขาบอกว่ามันบ่มีหมูเลี้ยงเขาว่ามันขายดี
นี่เด็กก็เด็กก็เข้าดงแล้วนี่
อ๋อเขาดง
เข้าไปพวกนี้มันแล้วพวกนี้ปลื้นนี่แหละว่าปลื้นที่เข้าไปแล้วนี่
อ๋อเพิ่นเลี้ยงเขาดงเนาะอ๋อเพิ่นเลี้ยงตามดงตามพวกพี่น้องเออเพราะว่าทุ่งนา
หมู่หมู่เขารออยู่หมู่เขารออยู่หลายเจ้าอยู่นู่น
อ๋อหมูล้อหลายเจ้าอยู่บ่ติพี่น้อง
ห้าหกเจ็ดข้อข้อผู้ใหญ่หนานก็รออยู่
อ๋อ
เขาเข้าไปแล้วหมู่ผู้ใหญ่หนานหมู่อาทิตย์ของกำนันนั่นแหละกำนันเขาก็เลี้ยงอยู่ในป่าป่าเขาน่ะ
อ๋อ ของป้าปามบ่อืมพี่น้องอย่าเพิ่นก็ไปไล่ไล่ไล่เขาดงเนาะเพราะว่าเพิ่นที่ทุ่งนามันก็สิไถแล้วไถไถหว่านเขานะครับเนาะเพราะว่าฝนตกหลายแล้วก็มันสิเอาเขาดงครับผม
เออ นี่แล้วก็จะไถแล้วนี่ไถก็พอเขางัวเขาดงก็ไถวันเขานั่นแหละ
อืมไถหว่านเขาเนาะครับเนาะ
ก็พอได้กินได้อะไรไปปีนึงไป
แม่นแล้วเนาะบรรยากาศก็ทั่วได้กินนั่นแล้วเนาะยังดีอยู่มีหม้องเลี้ยงเนาะตาเนาะ
มันก็มีบ่เลี้ยงอยู่ยามเขาเก็บเกี่ยวแล้ว
อืม อ๋อ
ส่งนาใหญ่จะผ่านมานู่นแหละถนนใหญ่นู่น
เออๆๆผมเห็นทางพู้นล่ะ
แหละ
อืมนี่พี่น้องมันบอกลูกมันเป็นบราห์มันแดงบ่ตา
เออลูกมันเป็นบามันเนี่ยแต่มันมันพ่อมันทับเองนะเอางอมมัน
อ๋อ อ๋อเอาเอาเอางัวมาทับเองบ่
เออ
อืม
พ่อก็บามันนั่นแหละพ่ออยู่ในคอกแค่นั้นกันที่ว่าขายไปนั่นแหละ
อืม อ๋อ
ที่ขายไปห้าตัวนั่นแหละ
พอทับเบิดแล้วก็เอาขายขายพ่อมันไป
เออขายพ่อไปแล้วมันจะทับแม่มันอีกก็เลย
แม่นๆๆๆ
มันจะน้อย
อืมๆๆๆๆพี่น้องครับผมบรรยากาศเนาะอืมๆอืมงัวมันหลายอยู่ครับผมงามอยู่นะผมเยอะ
วัวคอกก็อยู่ทางในในมันมันนี่กูนี้วัวเขาไม่จะนี่วัวลูกสายก็มันไม่ค่อยสมบูรณ์อ้วน
บ่อ๋อ
มันไม่ค่อยได้กรีดยาเท่าไรนี่
คอกทางในทางไหนตาข้างในพู้นบ่
นั่นเข้าไปในนี่แหละบางทีสายจะเข้าไปนี่แหละ
อ๋อหม้องข้างในหั้นนะ
เออน้องบัวนู่นแหละ
อ๋อหนองบัวอ๋อๆผมเห็นอยู่
นั่นแหละ
เห็นเขาว่าไปเลี้ยงทั้งสวนปาล์มหนองบัวน่ะ
นั่นแหละนั่นแหละดูแลคอเขามูลเลยไม่จะงามๆงัว
เออมีแต่งาม
ออกสายแล้วมันกินไม่ค่อยสมบูรณ์มันบางทีก็
อืม
อยู่ในคอกแล้วกินไม่ค่อยอิ่มได้อย่างนี้น่ะ
ผมเห็นผมไปตอนนั้นเห็นอยู่ป่ายูคาอยู่เนี่ยมีคอกอยู่ตามป่ายูคาพร้อมผมไปนั่นน่ะ
เออเออเนี่ยเนี่ยเข้าไปเนี่ยกระโตกไปหัวชั้นนู่นแหละ
อ๋อนั่นแหละแหละผมเคยเข้าไปอยู่ซอยนั่นแหละ
คนบ้านของกลุ่มใหญ่หมู่สองหมู่หนึ่งเขาก็เรียกอยู่แถวนั่นแหละ
อ๋อพี่น้องเห็นบ่เพิ่นจะไปเลี้ยงอยู่ในป่าเด้อครับเนาะไปเลี้ยงในป่าเพิ่นอยู่ เดี๋ยวเราไปเบิ่งทางผุนพี่น้องเราไปเบิ่งมันกินอยู่ทางผุนเนาะบรรยากาศเนาะเพราะว่าอยู่ทางนี้มันก็อันนี้แล้วพอท่านเห็นเข้าไปทางผุน อย่าไปท้ายข้างผุนก่อนตา ทางผุนมันงาม เขาว่าเลี้ยงอยู่สวนป่าเขาว่ามีงัวเยอะอยู่เขาบอก พี่น้องบรรยากาศเนาะจะเข้าไปท้ายทางผุนให้พี่น้องเบิ่งก่อน ให้พี่น้องมักพี่น้องอยากได้อืม ให้พี่น้องอยากได้กับพี่น้องก็มาเบิ่งเอาครับผมเอาถ่ายรีวิวพี่น้องเบิ่งครับผม ผมพี่น้อง นี่นะพี่น้องครับผมนี่เบิ่งครับผม บรรยากาศงัวเนาะ นี่ครับ อืม อืมบรรยากาศงัวเพิ่นครับผมอืม นี่ครับผม คนตัวคนกันอยู่ข้างนอก เดี๋ยวทุ่งนาเพิ่นก็สิไถแล้วพี่น้องเพิ่นก็สิไถแล้วก็เพิ่นก็เอางัวเข้าสวนปาล์มเนาะครับเนาะ สวนปาล์มเข้าไปอยู่ในป่าพุ่นครับผมไปเลี้ยงในป่าเนาะเพราะว่าจะมีกลุ่มงัวอยู่พุ่นหลายครับผมนี่ครับผม บรรยากาศมัน นี่ครับผม นี่ครับ บรรยากาศของงัวพี่น้อง นี่มันจะกินหญ้าครับพี่น้อง เพิ่นตัดหญ้าเนเปียมาให้กินเนาะหญ้าเนเปียมันกินเพราะว่าเป็น หญ้าเนเปียก็ฉุกเฉินพี่น้องเพราะว่าบางครั้งหาหญ้าบ่ได้ก็ปลูกไว้พี่น้องปลูกไว้แล้วก็ตัดหญ้าเนเปียให้มันกินครับผม นะครับ ตัดหญ้ามันกิน อืม ตัดหญ้าเนเปียให้มันกินครับผม ถ้าผุนงัวน้อยงัวน้อยก็นอนอยู่พูนพูนกระต๊อบกระต๊อบน้อยต่างๆเพิ่นกระต๊อบน้อยเพิ่นครับผม อันจะเป็นบ้านเพิ่นครับพี่น้องเป็นบ้านเพิ่นอืม แบบบ้านๆพี่น้องแบบบ้านๆครับธรรมชาติครับผม จะทำ อืม นี่ครับ เป็นงัวน้อยกระต๊อบน้อยของตาเพิ่น นี่ครับ ถ้าพี่น้องก็สนใจก็มาแวะเบิ่งก็ได้ครับผมอยู่บ้านชงกุมเนาะบ้านชงกุมเนี่ยครับผม บ้านชงกุมนี่มันก็เลี้ยงงัวหลายพี่น้องก็มีคนเลี้ยงงัวหลายครับผมอยู่แถวบ้านชงกุมนี่ครับผม นี่เห็นมันงามพี่น้องเห็นมันงามก็เลยมารีวิวให้พี่น้องเบิ่งครับผม เห็นงัวมันงามมีหลายตัวมาเลยรีวิวให้พี่น้องเบิ่งครับผมเพราะว่าก็ มาก็ไล่มาก็มาขายของครับขายของก็เลยเห็นงัวมันงาม ก็เลยรีวิวเบิ่งปกติขับมาผ่านทางนี้สิบ่ค่อยเห็นดอกพี่น้องเพราะว่าเพิ่นไปปล่อยเนาะไปปล่อยลงทุ่งนาเบิดตอนสมัย ที่ว่าฝนบ่ทันตกเนาะพอฝนตกแล้วเพิ่นก็สิเอามาไว้คอกสักพักนึงเพิ่นสิเข้าป่าปามครับผมป่าปามกับพุ่นละผมป่ายูคาพุ่นละ ครับผม นี่ครับ ดีงามครับผมงัวเพิ่นมาตรฐาน อืม ไอ้ตัวขาวมันสิออกลูกแล้วครับผมไอ้ตัวขาวนี่ว่าสิออกมันท้องสิออกลูกแล้วครับผม อืม อืม ตัวขาวก็จะออกลูกแล้วเพิ่นบอกว่าครับผม อืม พี่น้อง บรรยากาศบรรยากาศคร่าวๆเพราะว่าน้ำมันก็ตกฝนก็ตกเมื่อคืนนี่ครับ พอฝนตกเมื่อคืนนี่ทำให้น้ำมันท่วมทุ่งนาครับผมทุ่งนาก็เอางัวลงลงทุ่งนาบ่ได้ครับผมเพราะว่ามันแฉะ มันแฉะแล้วมันก็โลมเนาะครับเนาะโลมแล้วก็งัวก็บ่สามารถที่จะลงทุ่งนาได้ครับผมมันโลมครับผม มันก็เลยมาไว้ในคอกไว้ในคอกบัดนี้เดี๋ยวมื้อใหม่เพิ่นจะไปเข้าสวนปาล์มครับผม สองสามมื้อนี่ล่ะพี่น้อง เออก็ได้เห็นงามๆขับมารถมาผ่านมาขายของมาบ่เคยเจอเทื่อพี่น้องบ่เคยเห็นเพิ่นจักเทื่อเพราะว่าเพิ่นก็ว่า เพิ่นก็เลี้ยงอยู่ในปพุ่นล่ะอยู่ในทุ่งนาพุ่นพอดีฝนตกครับผมอือ พี่น้องก็เข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับเด้อเพื่อเป็นกำลังใจให้กันครับผมผู้ใดมักงัวเนาะครับเนาะผู้ใดมักงัวมักเลี้ยงงัว หรือว่าสิเป็นเลี้ยงแกะ เลี้ยงแพะเนาะครับเนาะเดี๋ยวมีโอกาสผมจะไปถ่ายให้พี่น้องเบิ่งครับผมแต่ว่าตอนนี้ก็ถ่ายงัวไปก่อนพี่น้อง <laughs> เพราะว่าถ่ายงัวไปก่อนครับผมเพราะว่าถ้าเจอได้เราก็ถ่ายล่ะพี่น้อง เจอแพะเราก็ถ่ายแพะครับผมเจองัวเราก็ถ่ายงัวเจอหลายอย่างเราก็ถ่ายหลายอย่างครับผมเพราะช่องเราเป็นช่องเกษตรพึ่งตนครับผม เกษตรพึ่งตนนี่ก็สำหรับอ่าพี่น้องที่เฮ็ดเกษตรนะครับผมเราก็สามารถถ่ายลงในช่องได้เนาะครับพี่เนาะอืมเราก็ถ้าว่างๆก็ถ่ายไว้ครับผม ว่างๆก็ถ่ายลงในช่องไว้ครับผมนี่แหละครับผม นี่แหละครับผมบรรยากาศ ขอบคุณกับพี่บอขอบคุณอีกฝูงหนึงครับผมฝูงนึงก็เป็นงัวน้อยมันนอนอยู่พุ่นครับผม กระซ้ำนี่แล้วพี่น้องเนาะก็ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจกันนะครับเด้อคลิปหน้าโอกาสหน้าเจอกันใหม่ครับผมสวัสดีครับ